สวัสดีครับกำนันยำปูกับหลานหน่อยครับผม อ่ามื้อนี้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสองพูนมาหาแม่ครับ มื้อมื้อนี้มามาบ้านบ้านตาดครับ มื้ออันมื้อนี้มื้อกินบุญตัว มื้อกินบุญก็ยังกับนั่นย่ำผ้าว่าล่ะคือมื้อมื้อแรกเนี่ยเป็นมื้อกินบุญทั้งอ่าบ้านบ้านเขาเจ้าก็เปิด
เอาไปเจ
เพ่งเปิดหยังกินบุญ ถ้าเกิดสิบ่คักคือเก่าดอกครับบ่คักคืออันตั้งแต่ ที่ผ่านๆมาปานใด
ไปเจอนั่งกับแม่ดี
อันนี้ น้องสาวนะครับเอาเอาเนื้อเนื้อไว้เนี่ยมาเดียวกำลังซอยอยู่ ตอนนี้ซอยจุ
มีซอยฉลาด
มามาครับ
อันคือว่า
หลังจากเมื่อกี้นี่มามาถึงก็อ่าเอาเงินซื้อหัวใจแม่เรียบร้อยเพิ่นเล่าเล่าอันบายบายเอาฟ้อนดูฟ้อนงามๆซูเบิ่งเด้อ
ต้น
นั่น
ในตัว
เนี่ยเนี่ยโอ้ มือเดียมดีเว้ย
เอาเมเมนูนี้แล้วเลยอะไรเฮ็ดอันอิหยังอีก
อ่าเมนูนี้ก็คือ เป็นอ่า
เฮ้ยแต่ว่าจะส่งเนี่ย
ซอยจุครับจะเป็นเมนูซอยจุแล้วก็อหย่างไงอันนั้นเฮ็ดลาบหน่อยนึงบ่
ยึดเอ้ย ยึดเห็ดสุก
เฮ็ดสุกเฮ็ดลาบสุกนะครับ
อ่าพ่อพ่อจะ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับกล้องไปจักหน่อยครับอันนี้อ่า
ปล่อยน้ำเนาะ มันไม่ใช่มาดม
อันนี้เป็นซอยจุนะครับ อันนี้เป็นซอยจุ อ่ามาเดียว
จากโลเนี่ยแดง
มาเดียวซื้อมาสามโลเนี่ยอ่ะถือไว้ก่อน ตัวนี้อ่า
บ่ทันได้มีแนวซิมเนาะเจียว
บ่บ่บ่ทันได้บ่ทันคนแก้วครับเดี๋ยวสิอ่าแซกให้ยังคนคนเลย
แสดงว่าจะโคตรครับ
เออคนคนเลย อันนั้นที่เฮ็ดเป็นอ่า
ปรุงกันเนาะมามา
ลาบสุก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกสูตร
อ๋อนี่เอาออกเดี๋ยวให้แดงแบ่งใส่นี่ก่อน พ่อบอกพ่อท่านแหละคิดเพิ่งอย่างเดียว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกสูตรให้ เอาน้ำน้ำเพียนี่ใส่เกลือหน่อยนึงแล้วบ่
ใช่แล้ว
โอเค
เอาหยิบ
อ้าวน้ำน้ำนี่ใส่จักประมาณช้อนนึงเดี๋ยวลงไปเลย
พ่อเราบอก
อ่ะพอก่อนอืม
โอ้
อ่าผงชูรสอันนี้ประมาณหนึ่งช้อน
ใช้ซ่อนกันเลย
เอาเอานี่นี่นี่ช้อน ช้อนโต๊ะเนี่ยอ่ะ เอาอันนี้ไป เอาพอประมาณผงชูรส พอก่อนอ่า
พอก่อนแสดงว่าจะใส่อีกนิดนึง
<laughs> อันนี้คนแก้วกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซุซิม
ว่าใส่รอบเดียวมันจบแล้ว น้ำปลาดิ
น้ำปลาใส่หนึ่งช้อนก่อน
บอกพี่กระสอนนึงเนาะ
เอาพี่ก็เอ่อตักใส่มัน กะว่ามันบ่เข้าบ่อย่างนั้น อ่าใส่อีกหน่อยนึงโอเคเอาจิตน้ำปลาใส่เต็มช้อนเลย
ใส่ลงไปเนี่ย ไม่ใส่น้ำปลา
อ่ะ ต้องพอกัน ขันมันจางเขาค่อยใส่ไหม
เอาขัวมาให้ยัง
ข้าวคั่วใส่หนึ่งช้อน เต็มส่วนเลย เตรียมช้อนพอดี
โอ้เปิดขัวมันหอม
โอเคพอละคนบัดนี้
ขัวใหม่ๆเลย ป้าหอมกับข้าวคั่วนะ
หยิบหอมใส่ หยิบหอมใส่เลย นั่น
จิ้ม
แล้วเลยถึกเข้าครัวถึกอันนี้เข้าไปแล้วมันแสดงปฏิกิริยา
เอามาซิม
เดี๋ยวสิซิมแก้วบัดนี่ ขออนุญาตตั้งกล้องไว้นี่เนาะ ตั้งกล้องไว้นี่ก่อน
เจ๊เอาขวดน้ำลูกออกเลยนะ
ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ตรงนี้
นุ้ย
นัวไป
เอาขวดน้ำลูกออกเลยนะ
หรือว่ากำนันแจ่มจะค้าบ่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวจะไปชิม
เอาเก้าอี้หน่อยนี่พ่อเก้าอี้หน่อยมานั่งอ่ะ
เฮ้ยหน่อยเนี่ย เออ
อีกหน่อย
จะใส่กับอันนี้แล้ว
เฮ้ยมีลูกเป็ดเลย
อันนี้จะจิ้มแก้ว
บุตรนั่งดีๆ
เรียนลาบเลย
ไปนั่งกับย่าทวดไป
ตัวเองก็ไปเอาลงมา
เนื้อเนื้อละงาม เดี๋ยวจะเอาทั้งไอ้ สามกษัตริย์เลย
บ่จ้า
ทั้งสามสิบกีบ แล้วก็ขั้นแท่หน้าแล้วก็เนื้อน้ำ จิ้มแก้วครับ แก้วแก่นมันน้ำเพียมันอยากหน่อยหน่อยนึง
เอา
ช่องลาบ
อืมเอาเลย
แจ๊กๆเอาจานมาเลยล่ะ
ตัวนี้มันไส้ไส้จั่วแต่ว่าที่ไปไปลวกลวกน้ำมันนะครับเป็นเป็นเอิ้นว่าล้วน เนื้อล้วน ถ้าเนื้อล้วนนั่นสิ ถ้าได้ส่วนของเสือห้องไห้สิแซ่บ มันมันสิติดมันมันขาวๆนะครับส่วนมันขาวๆเนี่ย
ก็คนเอาซิม ก็คือถุงที่ใส่หรอ
แซกเอาถ้วยมา
อันนี้ครับ
ถ้วยถ้วย
ตัวหน่อยครับ
ไม่น้อยนะ
เดี๋ยวจานก็ได้
มาบันนี้แต่ย่าบันนี้ เอาถุงหน่อยไหม
นะครับ อันนี้ล้วน
ค่ะแล้วเอาถุงหน่อย ไปนั่งกินเลย ได้จุเหรอนะย่า
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
ผมเนื้อเลย
บอกคักดิ
บ่ครับ
ไม่ได้
เขาก็บ่ต้องขอบคุณ
กินข้าวนี่รวดแล้ว
กินข้าวในรถเหรอ
เนี่ย เนี่ย
แม่กินข้าวปุ้นไปละ
กินเลยจ้ายา
กินบุญ
อันนี้เป็นลาบ อาจจะไกลจังน้อยนะครับเสียงอาจจะบ่บ่ บ่จำปันใดต่างของหัวใจมันก็จะได้มุมกว้างเนาะ อันนี้เป็นลาบลาบสด อันนี้เป็น
กินก่อนเลย
อ่าซอยจุดิบ
มันจะได้เปียก
อันนี้ซอยซอยจุล้วน
ระวังถูใส่ตาหมูเด้อพี่พี่ระวังเด้อพี่ระวังถูใส่ตาเด้อก็สิถูบ่ลง
นะ
บุกบุกอีก เผ็ดอยู่เลย เผ็ด
บ่ว่าสิถูใส่หลานพุ่นแหม่
พริกเพชรดี
ข้าวคั่วหอม
อืม แล้วมาเด้อ
โอเค
มากินน้ำได้บ่เนี่ย
นี่กำลังเรียนอยู่กำลังเรียน
มากินน้ำได้บ่
เรียนโลก ดี
กินรอดปะ เดี๋ยวเขาเขากำลังเฮ็ดให้อยู่ น้อยลาบ เห็นไหม อืม ลาบ ได้กินดูบ่ ได้กินดูบ่ลาบ
ยังกิน
ลาบด้วย ลาบจิ้น
บีบีวันครับ
นี่ลงไป
น่าจะ
ลาบจีนลาบจีน กินแบบลูกทุ่งกินแบบนี้มันจะ แซ่บกว่าเฮาไปจัดกินเป็นระเบียบไปใส่โต๊ะใส่หยังเป็นนะครับ
เดี๋ยวจะไปเก็บผักยังไง พูดบักแข้งบักเครื่องมั้ง
พูดพูดมาแกล้งพูดพัก
อืมกระตัดถาดถาดถาดพักมากกันเนี่ย
ยีราฟ แต่ก็ตัวน้อยอ่ะพวกอ่ะเยอะแยะง่ายไปนะ ตัวน้อยตัวน้อย
นี่ไม่กอลูก ลูกไม่ก่อนเลยเอามาตั้งข้างในจัง
ไม่ได้ก็ เอ้าพี่น่ะเขา
โอ้นี่คักเลยเนี่ยบักมักไอ้ หมากไอ้ผักผักใส่หน่อย ผักใส่ขี้นก มาครับกินเขาน้ำกันทุกคนครับ
ไม่เจอแล้ว ได้
ใบเตยกินข้าวปุ้นไหมใบเตย
ใส่ไก่เป็นตอนหนึ่งเหรอของมา
นี่ ใส่ก้อยครับ
เอาเกียร์เนี่ย
เด็กเอาโค้กไหม
ไม่
ดากขึ้นเหนียวปะ
มาครับเอามาได้เอาห้องมาเนี่ย
อ๋อใส่แบบนี้
เหนียวน้ำโค้กกันนี่
เอาดิเอาดิเอา
น้ำผมอีกครับ น้ำผมอีก มันไกลไป
ปวิงนอนดูลูกไม่ออกมากับแม่
เดี๋ยวมาจะมา
วันนี้ กบเล็กสุก
มันคงยากว่ะ
มีของยาง ว่าใช่พริก
ปวิงเข้าไปลูก
เขากินดูอยู่
ไปเข้ามาเร็วๆโทรศัพท์แม่ล่ะ
เขากินได้กินแซ่บเพื่อเขา
ไม่ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิดไปเอามาดูกับพี่ใบเตยเนี่ย เอามานอนดูไป
ตะกี้ผู้ใดเฮ็ดยาก
นั่งนั่ง
ยาแล้วเห็ดไปสิคนตอกแรกตอกแรกตอกแรกตุลุกกิน
ฮะ
เนี่ยเขาต้องรอบุญบ่
เอานี่
เนื้อเนื้อแต่เก่านี่ ต้องล่อมือบุญหรือว่าอาจจะ
บูบี้มานอนดูตรงนี้
ลงลงขันกันตัว
เขาปุ่นมันสิ
เอาเอาหลอดให้แม่เอานอนดู
อ่า
ลงสีมัน ไม่ได้กินง่ายเลยเนาะ
ช่วง ช่วงที่ด่วนๆได้จักหน่อยมาได้ห้องพากันเฮ็ดเนื้อกินนะเว้ย
บูบี้ มานั่ง
ถือสมุดบัญชีมาตัว
ใครเดี๋ยวแย่ดิ
อืม
อ่ะ
ที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวอันนั้นที่กันมาหา
อืมเอากล้องนี่ไปพุ่นเอาทอดรวมนี่
เดี๋ยวบ่หันทางนั้นมา
เธอเอาโค้กไหม
หันไม่ก่อน
เธอเอาโค้กไหม โดย
บ่ถนัดเลยบอกบอก
แต่มาชิมกันมันอยู่อยู่
กินก่อน
เฮ็ดแก้วให้เดี๋ยวเฮ็ดแก้ว
โอ้ยให้มันอยู่ มันอยู่แป๊บเดียวเอง
นี่แม่มากิน
ว่าอยากให้มันติดซอยจุเนี่ย
ข้าวต้มขนมมาละ
ไปจ้าพ่อกินเลยจ้า
อ่า ตัวนี้
โอ้พริกเผ็ดเลย
จุสดๆ
โอเคนอนดูดีๆเดี๋ยวแม่เอาอันนี้ให้กิน
นั่งรถเราไปเฮ็ดแก้วยายไม่เลย
โอ้ ดูเพลงมานี่ นั่ง
เดี๋ยวเพียงเลย
เอาแล้ว แก้วของเปียก
นี่นี่แม่เอาให้ใบเตยกินไหม
พริกสดบ่พริกสดก็มีได้หลายอย่าง
ใบเตย อันนี้นะ ไม่กินใช่ไหม อ่ะน้องดู
เมื่อวันที่
อ่ะดู
วันที่เก้านะครับ จำได้ว่าวันที่เก้ามีนาคม สองปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า
รับไม่เลยเนาะ
โอ้ปีสองพันสิบห้า
ได้ครับ
เอาพักบ่ เอาพักบ่
สิบห้าก็หกเจ็ดแปดเก้าก็สี่สี่ปีที่แล้วเนาะ
เอาพักบ่ เอาพักบ่
ในมาเฮ็ดโรงทานนะครับมาเฮ็ดโรงทานเป็น คล้ายๆว่า
อันนี้
เป็นยุคแรกๆของโรงทานของบ้านตาดนะครับ ไปเฮ็ดโรงทานกำนันแย้ม กับครอบครัวเนาะ ของบันทึกเสียง เอช ดี Studio
กินเลยค่ะ
อ่า
เอาหอมมาทำไมค่อยอ่ะ
ว่าโรงทานแรกหรือบ่แรกก็จนว่าเขาเจ้าเขาเจ้ามาถามขายแล้วเนาะเอาตักน้ำมาตั้งไว้จักบาทครับว่าซั่นเนี่ย
บอกไม่เกี่ยวเขา เอากินก่อนนั่ง
มีมี กิน
โอ้มันถามซื้อว่ามันถามขาย
นี่ก็
เอาแดงมันหมดเขา
เข้ากินแล้ว กินที่หลังให้ยายกินก่อน ยายอยู่ก่อน
ลิงใช่ไหมลิงก็ทำอะไร
โอ้
ไม่บอก
บอกพริกจวนเต็มน้
อีกส่วนเลย
เอาขนมแม่ไปแม่ไปเอาขนมในรถให้เอาไหม
มาชิมจะบอกพริกนะที่บ้าน
เอานอนนั่งรอ
สอง สองสามสอนมันก่อน
เป็นบุญนะครับตั้งแต่ก่อนเนี่ย เพิ่นเรียกว่ากินบุญ คือขึ้นเฮียนนี่ ขึ้นเฮียนนี่แล้วก็ลงเฮียนนี่แล้วก็ไปขึ้นเฮียนนั้นต่อนะครับ ไปเบิดบ้านเด้ ย่างบ่ไปไปเฮียนละหนึ่งคน ไทบ้านเจ้าของนี่ล่ะ ไปกินเฉลิมฉลองไปหยังกันนะครับ กินกับมีข้าวปุ้นเนาะมีข้าวปุ้นมี ลาบมีก้อยหยังสู้กันกิน ลงเฮียนนี่ก็ไปขึ้นเฮียนนั่นต่อไปเรื่อยๆ
เนี่ยลูก
เพื่อที่แล้ว หาทุ่มหกทุ่มก็บ่แล้วครับ
เนี่ยภาพก็มัน
ซุมื้อนี้บ่บ่บ่ใครมีแล้วมันบ่คือเขา ด้วยหน้าที่การงาน คนก็บ่ได้อยู่บ้าน
นั่งนั่ง
คือจังแต่กี้เนาะ
คนละห่อ
พี่น้องบัดนี้พี่น้องพี่น้องให้บ้านอื่นเด้ ก็สิมาก็จังมาเฮียนนี่แหละครับก็มาตลอดพี่น้องบ้านนั้นมาพี่น้องบ้านนี้มามากินข้าวซุ่มกัน
เดี๋ยวไม่แกะให้ เอาคนละห่อ
เนื้อ เนื้องัวนี่เอาไว้กระตานึงนี่บ่พอดอก
น้องเอา
<laughs> ต้องเป็นขาแต่ละเฮียนเนี่ย
หรือไปจะกินอันนี้
ผู้ใดพี่น้องหลายก็ไว้หลาย
กี่โลเลย
ตั้งแต่กี้มันโลละเอาได้ ร้อยหนึ่งก็ไพ่เซ่ เนื้อเบิดอันเบิดบุญนึงนี่ ห้าร้อยนี่ว่าเหลือกินเลยล่ะ พี่น้องบ้านนั้นมามาแล้วก็ มากินคือมื้อนี้มากินก่อนมื้ออื่นค่อยสิมาเบิ่งหมอลำ มื้ออื่นเป็นมื้อโฮม มาใหม่
เดินอยู่วัดอยู่
มื้อกินอีกบ่บัดนี้
กินอีกคือเก่า
อยากให้กินอีก
แต่ว่าข้าวต้มนี่สิห่อไปหลายเด้ ข้าวต้มนี่ห่อเป็นกระตากระบุงบักสวดจุ่มกึ่มเลยล่ะ ยามนั้นก็ห่อข้าวปุ้นห่อเนื้อห่อหยังให้พี่น้องเมื่อกินบ้านนำ
อืม
บ่แม่นว่ากินซื่อๆคือคือห่อห่อห่อให้เมื่อกินพร้อม
สมทบกินบุญนำ
กินบุญก็คือมากินบุญ พี่น้องบ้านโพ บ้านสร้างบ้านเราอีซ่าบ้านหน้าซุ้มแสงบ้าน
แม่ทำไมร้องไม่ได้
ตรงวิไลบ้านโคกกลางหยังสิคือจังนี่มาบ้านงิ้วบ้านหยัง
ข้าม ข้ามบ้านเลย
มา กับพี่น้องคือจังอ่าป้าเพิ่นคือจังบ้านคำตะหน้าหนองกุงจังซี่ก็มา
อยู่มันกำลังมานี่ไง
บ้านหนองคำตะหน้าหนองกุงทงใหญ่บ้านสร้าง คำสีดามาเบิด
รอมันก่อน
บ้านนี้พอพอดีฮอดบุญบ้านเพิ่นเฮาก็ไปคือกันเด้ ไปกินบุญบ้านน่ะนะ ก็คือไป เป็นการเอิ้นว่าอิหยังล่ะ
แซ่บบ่
ว่าว่าดีเด้ คือพี่น้องบ่ลืมกันคือไปมาหาสู่กันคือคิดฮอดคิดถึงกัน
บ่เป็น
เราบรรยากาศแบบนี้มันหายไปบ่นะ
บรรยากาศมันก็หายไปในยุคอิหยังน่ะ
เอาก็จึงเรื่องเพิ่นไปเฮ็ดงานกรุงเทพเลย
ยุค YouTube
หยุดบ่ได้บาดนี้
ยุคอันเงินมีอำนาจบ่
เงินมีอำนาจหลายกว่า
โทรศัพท์
ก็คือคนคนที่ ก็จังแต่ก่อนนี่เฮ็ดนาเนาะ ที่เฮ็ดนา ฮอดหน้านานี่ต้องเฮ็ดเด้หน้าไผหน้ามันผู้ละสองธงสามธงก็มีลางคน แต่ว่ายุคซุมื้อนี้
ดูเลย
หน้าผู้เก่านี่ล่ะหน้าสองธงสามธงให้คนเช่า เจ้าของไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เอาไป
อืม
ไป ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่มันมันได้หลายกว่า คือยังเฮ็ดงานเบิดปีนี่ขายเขาบ่ได้สองหมื่นสามหมื่นจังซี่
มาแบ่งนี่ ไม่ไม่ไม่
ไปเฮ็ดงานเบิดปี อ้าวสองเดือนมันก็เกินแล้ว
อันนี้อ่ะ
โง่โง่โง่ เอาไป
นิโม่นิโม่
แล้วก็มากินข้าวกัน
มาดู
โม่ไปบ้านนี่โม่
บ่กินเอาลงไปเขากินแล้วเนี่ย เอาลงไปบ่รู้
เนี่ย ไม่เคยหัวเปียกเลย เฮ็ด
มันคือยังไปแลนมาเลย
เฮ็ดหัวเปียกตลอดเลย
ได้ล่ะ
หืม
หัวหอนเลย
ได้ล่ะ
ทำไมเหรอคะ
เดี๋ยว
มันเผ็ด
<laughs>
พอมันเผ็ดปาก
อิ่มแล้วบ่
พอแล้วเรียกอันเดียวพออันนี้
แล้ว
เอาผม
เราเอาไว้
อันนี้หลานสาวหลานสาวบ่ได้มาสองคนครับ อ่า ผู้แอนก็บ่ได้มาเนาะ แล้วก็เอ๋ก็บ่ได้มาคือ
มากิน ไม่ต้องเผ็ด
งามเลย
ไปทัศนศึกษาบ่เหรอ
มาให้แล้ว
เอามาอีกแล้ว ขอซะ
กินเลย
ขอซะบ่
เรียนจ้ะ
เอ๊ยังเขาเรียนอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อนี้เป็นวันจันทร์วันจันทร์
พอซะ
พูดของเขาดิ
นี่แดงมาเอามารุ่น
เรียนญี่ปุ่นนี่
ว่าอันนี้มารุ่น ปวดขาบ่นอนบ่นอนลงบ่
เลิกทุ่งเริ่มมาเรียนภาษาญี่ปุ่น
กินเลย
เลิกจ้ะ
อยู่ปีสามแล้วเนาะ
เออ
เอาไปเลยกินน้องบอก
ตอนเราส่งอันนั้น เออยู่เด้เนาะตอนส่งขึ้นไอซียู
ปีหน้าปีแม่ก็ได้ไปซื้องานแล้ว
กินเก่ามันนี่ไหมล่ะ
กินอยู่กิน
ปีใหม่มีนาก็จบแล้ว
อืม
บอกเรียนเนี่ยมันจบเด้ออีหล่ะเอ้ย ส่งส่งคืออยู่ดอก ส่งใจสู้อยู่ ให้ส่งกับพ่อกับแม่ส่งเรียน บ่หวังหยังหลายดอกก็เพียงแต่ว่า หวังให้ลูกให้เต้าเรียนจบ
นี่นี่นี่ นี่ไว้นี่
ได้มีการมีงานเฮ็ดก็ดีใจแล้วละสนุก
กินแล้วยายอิ่มเลยจ้ะ
เขาเรียนเขา
น้องบูบีไม่ไป
เอาบ่มีให้มีหน้าหลายคือเพิ่นเด้เนาะ
นะ นั่ง มานั่งนะมานั่งไม่ไปนั่งลง งั้นแม่ปีกนะแม่ปีกนะ
<laughs> บางทีมันเผ็ด
ไม่กินหนังสือ
ที่ขัวใหม่ๆ
เฮ็ดอยู่บ้านเฮ็ดอยู่บ้านเนี่ยใส่บักพริกซ้ำนี่มันจะพอดีอันนี้เผ็ดจวดเลย
อ๋อแต่ว่า ดูซะก่อนแล้วค่อยมาบอกว่าตรงไหนอะไร
เอาทำบ่จูจะมาบ่ครับ
นะ
ดู <laughs> ดูสุก
พออีกแล้ว
แม่นเอาบ่แม่น
พอแล้วพอแล้ว
แม่นเอาบ่นี่
เหลือเลย
แม่นเอาบ่นี่
เอาบ่พอใส่จานบ่
ฮะ
เอาบ่
คุณ
เอาจิ้ม จิ้มดู
โอ้โห เอาแล้วปวดบอก
เดี๋ยวได้ดี
แต่ก่อนไปเคย ไปย่ำมันไปเที่ยวบุญเนาะ
อย่าจับ
กินข้าวปุ้นแล้วไปบ่มีเงินเลย ยิ้มไปก่อนเลย ได้ไปเท่าละห้าสิบตังค์เท่าละบาท
ครอบครัวว่าสั่นบ่
ไม่ไป
ครอบครัวก็สิได้ติ
พอหามาสองบาท
ไม่ไปมา มาตรงนี้ แม่เอาให้ดู
คืองานบุญก็มีแนวขายนะ
มีตัว มีตำบักหุ่ง ที่ซื้อมักซื้อตำบักหุ่งล่ะอันแรก แล้วก็ผัดหมี่
เอาเช็ดก่อน
แกงต้มเส้น
เช็ดตีนก่อน
แนวแนวบ่เคยได้กินนะมันบ่เคยมี
ครับมีเอ็นสีมาขายเสีย
สีอันใส่ซีอิ๊ว ดำเข้าไปสีแหล่สีดำดำแดงแดง
แซ่บหลาย
โอ้ยใส่ใบตองไปเงียบย้อนเอาวะนี่
มานี่อ่ะ
ให้บ่เรียกไปต่อ
หยิบเทละเส้นแล้วก็ยกขึ้นสูงๆก็คอยป้อนลงมาโอ้ยมันบรรยากาศกินแซ่บหลาย
เฮ็ดเป็นโจกนี่แซ่บ
นั่นคือพิเศษมัน
พิเศษ
อาหารพิเศษ
อาหารพิเศษ
นี่
คือมันบ่ค่อยมี
เฮ้ยไม่ไปอยู่ดี อยู่เฉยๆเข้าใจไหม
มันบ่คือ มันบ่คือซุมื้อนี้ซุมื้อมันยุคเปลี่ยนไป
ตะกี้ลุงเห็นมันบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ต้องอิหยังเลยบ่บ่ต้องตำบักหุ่งเนี่ย
อืมแซ่บขนม
ถ้าเขาเจ้าบ่ตำขายเขาเจ้าก็บ่ได้ซื้อ มักนาวตลาดก็คือมักนาวซุมื้อนี่ล่ะ ตั้งแต่ก่อนนี่มันสิบ่ค่อยมีมักนาวเฮาก็สิใส่บักกอกแหน่ใส่บักเอิก
ใส่ใบบักขาม
ใส่ใบบักขามใส่บักขามอ่อนตำบักหุ่งน่ะ
มันจะ ได้กี่บ่มีต้นมะนาว
ก่อน
บ่บ่มี บ้านนี้เขาเจ้าตำขายบักนาวหอมห่วยๆโอ้ยแซ่บหลายใส่มะเขือเทศบัดนี้ ยุคตั้งแต่ก่อนตั้งแต่มะเขือเทศยังบ่มีนะมีบ่ทันได้แพร่หลาย ซุมื้อนี้ปลูกเอาก็ได้
ให้พี่เออ
บักนาวก็ปลูกเอาก็ได้เรือนไผเรือนมัน
มามามา ขยับมาเดี๋ยวไปใกล้
มันก็เลยเป็นธรรมดา
อยู่คนละที่
คนถามเลยช่องเลย
ร้านค้าก็เลยกลายมาเป็นร้านขายขายเหล้าขายเบียร์แทน
ไม่เอากินข้าวก่อน
มา
พอแล้ว
กินข้าวปุ้นครับอันนี้ปิดท้ายรายการ จักสิเบิดบ่เบิดกินด้วยกันเด้อเดี๋ยว
พอแล้ว
นี่แม่แก่เผ็ด
อย่าลุกอย่าลุก
มีครับ
มาถือเอา
แซ่บขนาดนี้มันนี่
มันมีห้องบ่
หอมดีนะ
มันมียุทธข้างเล่านี่เห็นบ่
เขาหมกบ่นั่นถูก
โอ้ยโอ้ยลืมลืม
เอามาสุกหมูคนกินเด้อ
อีหยังก่อนนะ
พ่ออย่ายื้อผมบอกกันนะ
อีหยังผมบ่ทันดู
ขมกขมก
เอาหมก
ก็หมกก็จะสูงกว่า คนฟังเสียงกัน
หมูมันกินแน่แล้วว่า
บ่
เอาซิม
ไม่ลุกไม่ลุก อย่าฉวยโอกาส
นี่นี่นี่ เงินได้ได้มันนิ่มอยู่
โอเคครับ
มันนิ่มอยู่
ขอบคุณแซ่บครับ คงจะ เอาไว้ทำนี้ก่อนเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ กินบุญกับพ่อได้นั่นปันได้หรอก บรรยากาศมันบ่คือเก่าก็เลยทำว่ากินมีมีแต่ให้เงี้ยนเหรอครับมีแต่ให้เงี้ยนมาก ซุ่มแซวกัน ก็โดนแล้ว ตั้งแต่วันที่สามเอ็ดเมษายน ท่านว่า นะครับที่มามาพร้อมกับเอื้อย ที่ว่ามากินมันเอาอาหารปลาอย่างมากลูกหลานใช้พุ่มมา ผมผมมาตั้งแต่เมื่อนั้นล่ะ แล้วก็เพิ่งจะมาอีกนะครับ เดือนมกราบ่ได้มาเดือนท่านว่ากุมภาบ่ได้มาเอามื้อนี้วันที่สิบเอ็ดมีนานะครับ ทำไมได้มาหาแม่อีก ดีใจครับแล้วต่อไปคงจะได้มาได้หลายกว่านี้ นะครับ อาจจะ ได้มานอนน้ำแม่นะครับเอาเครื่องมาเฮ็ดงานปีน้ำกะว่าประจำเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศทำงานเพลงกับเล่นเพลง
มาเลยเลยขอบ้าน
อ่าเพราะว่าทั้งนั้นนะมีในหนวดอยู่ครับผมก็ คือมามาสบายสบายแล้วต่อไปเดี๋ยวผมจะออกคงจะออกชุดที่เป็นชุดมินิที่สำหรับอ่า
เดียว
อ่าเขียนงานง่ายๆ คือเครื่องอ่าที่ อินเวอร์เตอร์มันมั้งอินเวอร์เตอร์ที่เป็น วัดอ่าที่ไปสามารถต่อจากไฟรถเราไป นอนน้ำเทียงหน้าเราเฮ็ดงานได้ประมาณนั้นนะครับ
สามที่สามที่
น้องแอนนี่บัดเราเลี้ยงเดี๋ยวไปตั้ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้เมื่อนี้ กินบุญเผ็ดเผ็ดเรื่องโคมาครับน้ำพริกเผ็ด เอาไว้ก่อนตั้งนี้ก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้กำนันแย้มขอกล่าวครับว่าสวัสดีครับ